แค่เอียนไปก่อน
ใช่
ตังค์ไม่ไกลพอ ผมมาครอบครัวต้องดูแล
อันลูกเมียก็ยังไงนะ
ลูกเมียแปดคนครับ แต่ว่าลูกผมมันไม่มี
อ๋อ ได้ลาวมาแล้ว
แต่เดินตามลูกเมียมาเจอ อันเลยว่าลูกเมียแปดคน แต่ลูกผมมันน่ะไม่
อ๋อ อันมึงเลี้ยงลูกเพื่อนแล้วกันนั้น
ลูกเพื่อนเพื่อว่าลูกเมีย อ๋อ แหลงยากคนไม่เข้าใจเปล่า ไม่รู้ความ
ผมนุกกูแหละ ไอ้รถนี่ซื้อนานแล้ว
แล้วก่อนออกมาแล้ว
อ๋อ แหลมได้ต้อยกับรถเครื่องนี้กู
แหลมได้จนไงคนตามหางนี้
ไอ้รถเครื่องนี้ซื้อสดว่าจ่ายตังค์เลยไอ้หวน
ฮะ
ว่าซื้อสดว่าจ่ายตังค์เลย
ไม่ได้ลาว ไม่ตั้มรอมบอกอย่างกัน
ไอ้ดาวว่าผ่อน
ผ่อนนะ
เขาว่าไอ้ผ่อนหรือสด
ตอนแรกผมเป็นคนผ่อนรถเหรอพี่น้อง ผมแลนักแล้วตอนนั้น ผมบอกให้รู้ ผมเกิดมาตั้งอายุป่านนี้ไม่เคยผ่อนรถ ผมไม่ชอบผ่อนรถ อันกันก่อนที่เขาได้ยึดรถอะไร เพราะผมไม่ผ่อนนั่นแหละ
โอ้ นึกว่าถือแท็กซี่
ไม่
แต่ซื้อสดหรือรถ
ครับ แม่ยายซื้อให้
แม่ยาย
ครับ แม่ยายซื้อให้ แม่ยายอัน
เก่งนะ แม่ยายเขาซื้อรถให้ลูกเขย
อ้าว เราโยแม่ยายรักล่ะ ลูกเขยแกสามคน แกรักผมมากกว่าเพื่อนแม่ยายอัน
ลูกเขยสามคน ลูกสาวแกสามสาวเลย
ไม่ ลูกสาวแกคนเดียว แต่เมียผม แต่ลูกเขยอันสามคน
เฮ้ย เฮ้ย
หันซอยอัน
กูแหลมนักกันเว้ย
มานักไหม ไม่ใช่ขึ้นปลอมันเตียงสามคนแต่ละลูกเขยกันนี่
มันก็ไปส่งนักร้อง
ครับ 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 ได้ครับ ได้ เดี๋ยวไปกับผมปลอดภัยแน่นอน แกดีอัน แม่เฮ้ยแม่ คนแก่ๆ ชอบพี่ตายรถผมกันเนียน ไม่ใหญ่ลุ่มมืด ผมโร ผมเส้นทางอัน โดนใส่ในไปลุ่มบุรทานลงในคลองดู
ผมไปดีไหมวะ ควันแรกกันแล้ว แล้วผมเจียว เจียว เจียวนั่นนี่ มึงก็อยากกล้าแรงดิ ควันแรกกันแล้วนะ
มึงก็ไปเร็วๆ ตาอย่าช้าตา นี่จอดยมเปลืองมันเพอดิ
อย่าเปลืองมันเพราะว่ารถกูเครื่องไม่ใช่ติดนี่
ไม่ก็ผมจอดเจ๊ๆ กับเปลืองมัน จอยมันรั่ว อ๋อ ไม่ตัดเครื่องทำกินมันเหมือนกันแหละ นี่ว่ารั่วเต็มจานแล้วนี่ เนี่ยแต่ก็เอายาสูบมาต้มน้ำติดแล้วแหละ
อ๋อ
ไม่อุดเสีย เอาเบียร์ไหนมาอุดล่ะ
ตั้งมันกี่บาทอะอุดเนอะ
มาที่ทำเรื่องไหม หาเวนา ไปนะ เดี๋ยวผมกลับรถ เดี๋ยวผมกลับรถแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียว แน่ๆ พี่หลวงดอกแจทีดิ
อ๋อ
เดี๋ยวมึงกลับมาเองเจ้อ อ๋อ ลืม ไม่ปัจจัยดอกแจรถมึง ไม่ ดอกแจไม่ใช้ครับผม การอาชีพไม่เรียน สายอาชีพไม่เรียน ต่อสายตรงนี้
อ๋อ
ต่อสายตรงก็ได้ทำงานเลย มึงไปนะ ครับ เดี๋ยวกลับรถก่อน กลับรถก่อน ไหนผู้โดยสารมาแน่แล้วอะ บ้ากันจริงเลยนะ ยืนอยู่หลังมึงงั้นหัวรถ ลืมแล้ว พ้นแล้ว ผมบ้าจริงแล้ว ใช่แล้ว ผมบ้าพ้นแล้ว หันวันนี้คนแก่คนหนึ่งใช้ผมไปส่งที่บ้านแก บอกผมหันหัวรถ ถึงผมไม่เห็นแกก็เลยผมไปพ้น ไปถึงบ้านแล้วแกโทรให้หลบมารับ ผมว่าให้แกเดินมาบ้านผม แต่ผมก็หลบไปส่งบ้านแก บ้านแกอยู่ไหน ถึงก่อนบ้านผม อ๋อ แล้วผมค่ำแล้วเมียไม่ให้ไปส่งครับ ผมให้พ่อเฒ่ามารับ
ก็อย่างไรแล้ว
ย่า
เฮ้ย นายพ่อเฒ่ามารับ
อ๋อ ย่าเราได้กับพ่อเฒ่านานแล้วนี่
เนี่ยแม่เฒ่ามึงละ
แม่เฒ่าผู้ห้องเจ้า
อ๋อ ไอ้จงเอากันเพื่อตั้งเรือนละ
ไม่ นกอีตายหลังที่แม่ยายกูได้กับผม
อ๋อ เปรตกันกูแหละ บาทหลวง
ไปเดินทาง
ไปได้
ขึ้นนะ น้าบ่าว ขึ้นนะ
ปลอดภัยนะ
ไม่ ไปกับผม ไม่ต้องกลัว เชิญ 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 เชิญ
ลาก่อนพี่น้องเด้อ ปลามไปมาแล้ว
ให้โชคดีแหละ บารมีพ่อท่านคล้ายคุ้มครองน้องเออ ให้ดังยิ่งๆ ขึ้นไป นักร้องเรามาท่าน
นักร้องเลื่อนลงแล้ว ไอ้เท่งมาเลย นักร้องพลัดลงแล้วดิ เท่ง